สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ
ค่ะ
ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องเออบุพเพกตะปุญญาตาพี่น้องอืมเพิ่นว่า
อ้าวแนวใดมื้อนี้คือมาส่งนี่พ่อใหญ่
แปลว่าความเป็นผู้มีวาสนาบารมีแต่ปางก่อนอืม
อ๋อ
สิเห็นว่าหลายๆครั้ง
ค่ะ
อ่ามีอ่าครูบาอาจารย์มีพระเกจิดังๆเคยทักเคยท้วงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เออว่าเป็นคนมีบุญบารมีเออ เอฟ ซี แฟนคลับก็เสียว่าน้องนี่เป็นคนมีบุญบารมีมีวาสนาหลายเนาะพี่น้องเนาะหลังจาก
มีของเก่ามาแล้วว่าซั่นเถาะ
อืม หลังจากมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็โอ้ยกระโด่งกระดังเอ่ออย่างล่าสุดนี่พี่น้องก่อนที่จะทำการแสดงบนเวทีมักจะมีครูบาอาจารย์ไปให้กำลังใจให้ความเมตตามอบวัตถุมงคลให้แก่อีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่าบ่ว่าสิอยู่ด้านหลังเวทีเสมอเสมอเอ่อคือจังเฮาเห็นนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มางานประทาสก็มีอ่าครูบาอาจารย์มีพระอืมจังสี่หลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่
อืม
มาหาน้องอืม
ค่ะ
หลายๆท่านเพิ่นก็เสียว่าน้องนี่เป็นคนมีบุญบารมี
ค่ะ
อืมจำคำบอกของหลวงปู่อันนั้นได้บ่หลวงปู่เสือจังสี่หลวงปู่สุขจังสี่เอ่อหลวงปู่สุขยโสธโรเห็นบ่พระเกจิดังทางโคราช
ค่ะ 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 ถือว่าเป็นคนมีบุญบารมีหลายอยู่พ่อใหญ่เพราะว่าอิหยังพระเกจิเนาะ
อืม อืม
พระเกจิที่มีชื่อเสียงหลายๆท่านมีการเว้าฮอดเว้าถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม อืม
น้อยนักน้อยหนาที่พระเกจิเพิ่นสิเว้าฮอดเว้าถึง
แม่น
แห่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอายุเพิ่งจะแค่นี้เอง แล้วอาชีพหมอร้องหมอลำจังซี่แหมพ่อใหญ่ถือว่าจั่งใดล่ะบ่น่าสิไปพบไปพ้อกับพระเกจิ
อืม อืม
พระเกจิบ่น่าสิคิดพ้อน้องด้วยซ้ำจังซี่แหมแต่ว่าก็สิว่าด้วยบุญบารมีของน้องนำนั่นล่ะแม่นบ่ล่ะอืมนั่นล่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ
อืม อืม
หลังจากที่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ในวงการหมอลำมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอืม
แม่น หลายๆครั้งพี่น้องเฮาไปเฮาไปเห็นกับตานี่ล่ะ
ค่ะ
ระดับเจ้าอาวาส
อืม
พระเกจิพุ่นเด้
ค่ะ
บางท่านเป็นถึงปริญญาเก้าประโยค
ค่ะ
ก็เว้าอันเดียวกันนี่ล่ะ
ค่ะ
เออน้องเป็นคนบุญบารมีหลายบ่ธรรมดาเด้นี่บางท่านก็มอบวัตถุมงคล
ค่ะ
เออบ่ว่าสิเป็นผ้ายันเอ่ยเป็นพระเอ่ยเออแม้กระทั่งต้นไม้ก็เคยมีต้นไม้นี่ข้อยก็เห็นแล้ว
อืม ค่ะ
เออปริญญาธรรมเก้าประโยค
ค่ะ
อืมเป็นเจ้าอาวาสวัดดังพุ่นล่ะแต่ว่าอ่าเพิ่นขอไว้เงี้ยผานอันบ่บ่ทายดอกเนาะเพิ่นว่าเออนั่นล่ะเพิ่นก็ได้นำเอาต้นไม้ไปไว้ไปให้ลูกสาวลูกสาวบ่อยู่
อืม ค่ะ
เออข่อยอยู่พอดี
อืม
<laughs> ข่อยอยู่พอดีเออก็เอาต้นไม้ที่ว่าเป็นมงคล
ค่ะ
ไปมอบให้น้องสองต้นพุ่น
ไปมอบให้น้องอยู่บ้าน
อืมนั่นล่ะว่า
เถื่อพ่อใหญ่ศรีอ่าพ่อใหญ่คำผานไปศรีสะเกษเว้าใหม่คือเก่าดอกโดนเติบแน่ละล่ะแม่นบ่เว้าก่อนอ่าเว้าเก่า
อืม อืม อืมบอกเก่าคือใหม่อืมนั่นล่ะ เอาต้นไม้ไปให้ว่าให้
ค่ะ
ให้มาไว้บ้านน้องเพราะว่าต้นไม้เป็นต้นที่ว่าเป็นต้นไม้มงคล
ต้นไม้มงคล
สองต้นเอาไว้กับบ้านใหม่
นี่ล่ะ อันใดที่ว่าดีว่างามแม่นบ่อ่าบ่ว่าสิเป็นพระเกจิ
อืม
พระที่มีชื่อเสียงจังซี่แหมครูบาอาจารย์หรือว่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับพ่อ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ อันใดดีอันใดงามก็อยากนำไปมอบไปส่งให้กับลูกเต้า
แมน
นั่นล่ะสิว่าสิบ่ว่าบุญหลายสิว่าจังไดเอาพ่อใหญ่แม่นบ่ล่ะ
เออ แมน โอ้ยเด็กน้อยสิบหกสิบเจ็ดปีเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ว่ากันว่าชีวิตนี่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือตั้งแต่กี้บ่มีหยังแนว
อืม แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้มาเว้าเรื่องบุญบารมีพ่อใหญ่
เออ อืม
เฮาสิมาเว้าเรื่องอีหยังถือว่านี่ล่ะสงกรานต์แม่นบ่เป็นวันปีใหม่ไทยเด้บัดที่นี่แม่นบ่
อืม อืม มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
มื้อนี้วันที่สิบห้า
สิบห้าเมษา
สิบห้าใกล้ละเด้บัดนี้ใกล้ละเด้บัดนี้ใกล้ละเด้บัดนี้
มื้ออื่นสิบหกเมษากองฉลากยืนยัน
มื้ออื่น อืม ว่า
ไม่มีการเลื่อน
ไม่มีการเลื่อน
แมนออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนเดิม
ก็เลยนำมาซึ่งการอัดคลิปคลิปนี้
แมนแล้ว
เอาโศกเอาลาภมาฝากพี่ฝากน้องว่าสั่นเถาะพ่อใหญ่
แมน
อ้าวว่าไปว่าจังใด
เออ จำกันได้ไหมเออหลายมือคือกันนี่ก็ได้
อืม
แต่ว่าญาติพี่น้องลืมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ฝันพี่น้องฝันเห็นไดโนเสาร์หลายๆคนบอกว่าอีนางฝันบ่ธรรมดาดิ
ค่ะ อืม
เออฝันบัดใดนี่หลายๆคนเสีย
ค่ะ
อืมบางคนก็ถ้าบ่เสี่ยงเอ่อโชคลาภจังซี่เพิ่นก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
แต่ถ้าฝันเห็นช้างซื่อๆกับว่าเป็นมงคลแม่นบ่
โอ้สั่งเป็น
อันนี้ใหญ่กว่าช้างอีก
อืม
ไดโนเสาร์พี่น้องลูกสาวอู้หญิงเปลี่ยนแปลงฝันเห็นไดโนเสาร์เออบัดที่นี่หลายคนก็ตีไปจังสั่นจังซี่
อืม
ข่อยเลยไปลืออยู่ในหนังสือทำนายฝันผุนมาให้
ป๊าดโถว่าจังใดพ่อใหญ่
เออ ว่าจังไดที่พี่น้องฝันเห็นไดโนเสาร์ทำนายฝันว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภ
อ่า ค่ะ
ลาภลอยเออได้รับของรางวัลจากการเสี่ยงโชคหรือได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากผู้ใหญ่และผู้มีอำนาจ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิต
ค่ะ
หน้าที่การงาน
ค่ะ
ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณว่า
อืม
คุณต้องเตรียมตัวให้มีความพร้อมสำหรับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ
ค่ะ
อืมบัดที่นี่มีไดโนเสาร์หลายแนวเดี๋ยวบัดที่นี่เออสำหรับไดโนเสาร์กินเผือกปะนะ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> เออ ทำนายฝันว่าเป็นความฝันที่ดีสื่อว่าคุณจะมีดวงในการเสี่ยงโชคมีโชคลาภดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับไดโนเสาร์กินเนื้อฝันแบบนี้ตีความว่าจังไหนเป็นความฝันที่ดีสื่อว่าคุณจะทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จตามหวังการเงินดีชีวิตอุดมสมบูรณ์
อืม ค่ะ
อืมแล้วบ่ผิดบ่ผิดแม้แต่ข้อเดียว
บ่ผิดแนวใดพ่อใหญ่
เฮ้
จั่งใดจั่งว่าบ่ผิด
จังไดสิว่าบ่ผิด
อา
เออกะเพราะว่า จะมีโชคลาภมีผู้ใหญ่สนับสนุน อุ๋งอิ๋งตื่นขึ้นมาก็ได้แล้วมาไล่
ได้ซุมื้อ
ได้สู้มือแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
เออผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหลายๆท่านให้ความเมตตาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ว่าสำหรับชาวบ้านคือเฮาฝันแบบนี้ตีเป็นตัวเลขพี่น้อง
อืม ว่าจั่งใดพ่อใหญ่
ได้สี่โตพุ่น
ป๊าดโธ่
อืม
ไดโนเสาร์ตัวเดียวคือสิตีได้หลายแท้
ฝันว่าแบบนี้ตัวเลขที่จะนำไปเสี่ยงดวงบัดว่า
เพิ่นว่า
เออ
ว่าจั่งใด
ได้แก่หนึ่งสามแปดเก้า
หนึ่งสามแปดเก้า
แมนอันนี้ข่อยทำนายฝันในหนังสือหนังสือแต่บัดที่นี่บัดที่นี่
โอ้ เอาแนวใดอีกคือ
ยังจำได้ไหม
คือหลายแนวแถวบัดนี้
เทิงเวทีก็สิว่าสิเว้าซ้อนกันนี่เพราะว่ามัน
อืม
มันคือสิพอดีเป๊ะๆอันเดียวกันเบิดจำได้บ่พี่น้อง
อืม ว่าจั่งใด
อ่าทางสาวน้อยเพชรแพงเพิ่น
ค่ะ
อ่าเฮ็ดเป็นสตอรี่เป็น อี พี บนเวทีสาวน้อยเพชรแพงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ อ๋อ ไลฟ์สดกลุ่มปิด
แมนทำคือจังเฮ็ดคือจังว่าน้องไปจับลูกปิงปองอยู่ศาลแม่ฮันนี่
โอ้โฮ
เออ
แล้ว
แต่ว่าจับทั้งเวที
อา
มีไหมีหยังมาให้ล่วงคือกัน
อืม ๆ ๆ
แล้วน้องจับขึ้นมาเหลือเสือโอ้ยขนคิงลูก
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
จับสองตัวก่อน
อืม
คือจังคุเทีย
อืม
ได้หยังหูบ่
ได้หยัง
ได้เก้าแปด
ได้เก้าแปด
อืมเก้าแปดแปดเก้าเนี่ยอืมบัดที่นี่ก็เลยว่าอาจับสามลูกบัดที่นี่
อืม
ได้เลี้ยงเลยหน่อย
จั่งใด
เจ็ดแปดเก้า
ป๊าดโธ่
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดมันก็ตัวเดียวกันกับทำนายฝันนั่นแหมข่อยวานนะ
เอาๆ ๆ ๆ อะไรก็ไม่แน่นอน อะไรก็ไม่แม่ ก็ไม่แน่นอนแล้วมื้ออื่นแล้วพ่อใหญ่
อืม
กองสลากยืนยันแม่นพ่อใหญ่
อืม
แม่นบ่พ่อใหญ่
อืม อืม
ไม่มีการเลื่อนพี่น้อง วันที่สิบหก สี่โมงแลงมาลุ้นกัน
อืม
สิเป็นจั่งใด สิได้กรี๊ดรึสิได้จั่งใด รึสิได้เป่าน้ำพ่อใหญ่คำผาน
เอ๊ะ <laughs> มันก็เจ็บมาหลายครั้งแล้วเด้ทั้งปีเลยนะปีนี้นะ
บ่ คือว่าประเด็นที่เจ็บหลายครั้งเพราะว่าอิหยัง เพราะว่าเวลาน้องเว้าไปแนวหนึ่ง เจ้าก็ไปเบิ่งแนวหนึ่ง แม่นบ่
ข่อยเก่งกว่าเทวดาบ่เนาะ
เจ้า ผู้ใหญ่บ้านเก่งกว่าเทวดาแม่นบ่
อืม
คือว่าเพิ่นพากันไปปล่องนี่ล่ะ พ่อใหญ่ฝน
อืม
เอ่อ พ่อใหญ่ผานเลาสิออกขวา ถ้าเพิ่นพาไปขวาเลาสิไปซ้าย
อืม
เพิ่นพาไปตรงเลาสิเดินถอยหลัง
จำได้บ่ป้ายทะเบียนรถน้องตอนนั้นได้มาใหม่ๆ
อา
หนึ่งสี่นั่นเลขท้าย
อืม เจ้าไป
เก่งบ่เก่ง
แนวใด
ข่อยว่าบ่ออกตรงๆดอกตี้
อืม
หนึ่งกับเจ็ดละเว้ยเอาเจ็ดไปใส่ <laughs> เก่งกว่าเทวดาบ่กันออกหนึ่งสี่
เก่งกว่าเทวดา เอ้า
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันพะนะขึ้นได้จังไดคือสิพวกสิโพคือสิปองอุบาทแท้
คือสิปอง ปองปองกว่าเทวดา
เออ แม่นเออบัดบัดแนวอันนั้น
เพิ่นก็ เพิ่นก็สิว่าเพิ่นทันเทวดาเดะเนาะ
แม่น
ทันบ่ได้ บ่ได้อย่ามา
จำได้บ่ปีนั้นข่อยไปอันหาอันพระนั่นเพิ่นบอกนั่น
อืม
เออขอโชคขอลาภนะครับหลวงพ่อเพิ่นว่าจังไดฮู้บ่
ว่าจั่งใด
ห้ามสา
ห้ามสา
การพนันเรื่องเลขเรื่องเบอร์ห้ามสาผ่านเออห้ามสามาฮอดเฮียน
อืม ห้ามสาม
เว้ยตีเป็นเลขเลยห้ามสามันสิแม่นหยังห้ามสายกมือพร้อมได้หลวงพ่อ
เออ
ห้ามสาผ่านห้ามสา ห้าสามตัวนี้สนอก
ใส่เต็มเต็ม
เฮ้ยไก่คือฟ้ากับดินมันเลขออกมา
ออกอีหยัง
เฮ้
ออกอีหยัง
จำบ่ได้แล้วล่ะแต่ว่ามันไกลโพด
แท้ๆเพิ่นว่าห้ามสาห้ามสาก็คืออย่าเล่นขนาดเพิ่นว่าห้ามสายังไปตีเป็นหาสามเอา
เอออย่าเล่นทอการพนัน อืมโพดโพดบักโม่บักแตงเออ
สิเก่งบ่เก่งส่ำใด เอานั่นล่ะพี่น้องก็ขอให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนเนาะวัน
ปานนั้นกูยังว่าเพิ่นให้เลขบ่คิวอยู่ <laughs> อะ
เอาบ่ทันได้แล้วอยู่ เอาพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนแล้วก็ฝากเอฟ
อืม
ซี แฟนคลับช่วงนี้อากาศร้อนดูแลสุขภาพกันสุขคนแต่ว่าข่อยแปลก
อืม
ช่วงหน้าหนาวข่อยสิบ่เป็นหวัดพ่อใหญ่
อืม
พอแต่หน้าร้อนข่อยเป็นหวัดโลดเจ้าข่อยเป็นแนวใด
แน่นอนเขาตาเบิดบาดตัว
เป็นหวัดพี่น้อง ว่าจังได
บักพัดเป็นบ้า
เอาแนวใด
โอ้ยมันติดเคียงน้ำอุ่นหนาฮ้อน <laughs> โอ้ยมันกระโพดกระโพดโพดติดได้สองมือแล้วหนาวอยู่แหม
อืม
พอจะติดเคียงน้ำอุ่นได้สองมือเศร้าหนาวซ้ำ
อืม
บอกไม่คือเก่าคือกันตั้งแต่พูดกุมภาพุ่นล่ะ
อืม
อืมนั่นล่ะเอาพี่น้องสำหรับ เอ ซี แฟนคลับที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn สู่ผู้สู่คนพี่น้อง
ค่ะ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยวันสงกรานต์พี่น้องหลายๆคนเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพว่าจังซั่นซะเออเมาไม่ขับพี่น้องเออนั่นละทำตามกฎหมดปัญหาบ่เป็นอย่างดอกเพิ่นออกกฎหมายมากก็ได้เพื่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับสุขคนและก็ขอให้เดินทางไปทำการทำงานก็ขอให้เฮงๆปังๆ
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่ยังอยู่อยู่บ่ทันได้กลับเอออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อส่งน้ำพ่อน้ำแม่เออถึงแม้ว่าบ่อยู่แล้วกับบางคนพ่อแม่ลมหายใจจากกับสงดูกสงยางตามประเพณีคนอีสานบ้านเฮา
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะเอ้ามื้อวันที่สิบหกขอให้พี่น้อง ที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn สู้ผู้สู่คนขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยหวังสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจหวังซื้อโตใดให้เพิ่นอยู่ใส่ยังสิตัว ถือเราเด้อจังสิเนาะอือให้ถือรางวัลที่หนึ่งสู้ผู้สู่คนพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ